สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่ 22 บ่ายแก่ๆเนาะค่ะเนาะ แม่ใหญ่ก็ขอสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยเมืองลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่ใหญ่พาหยังมายามเนาะค่ะ มื้อนี้เบิ่งอันอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ กำลังเฮ็ดถนนเนาะค่ะเนาะ มานี่ มื้อนี้แม่ใหญ่มาขายของเด้อพี่น้อง แม่ใหญ่มาขายไข่ปิ้งเบิดแล้วค่ะ เหลือสองไม้ แล้วก็ลูกชิ้นแต่นั้นแทนหมดแล้วค่ะ หมดแล้ว หน้า ธ.ก.ส. ค่ะ สวัสดีกัน สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า พาน้องสปายมาขายของแม่ค่ะ พอดีแม่ใหญ่ถ่ายสู่เบิ่งว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดถนนหลักของเส้นพิษโลกไปแพร่แม่ค่ะ แม่ใหญ่ก็บ่มีหยังมาต้อน เบิ่งแม่ใหญ่ใส่หมวกอีโม่ง หน้าสีดำแม่ค่ะ ฝากต้อนฝากเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะจังหวัดอุตรดิตถ์กำลังพัฒนาเนาะค่ะ นี่ อันนี้หน้า ธ.ก.ส. ค่ะ นี่หน้า ธ.ก.ส. เมืองอุตรดิตถ์เนาะค่ะเนาะ นี่เป็นหน้า ธ.ก.ส. เพิ่นกำลังเฮ็ดถนนใหม่เด้อพี่น้อง กำลังสิเจริญแล้วค่ะ เพิ่นเป็น ธ.ก.ส. มื้อนี้ก็แม่ใหญ่มาขายของกับแม่ค้าก็มีอยู่สามสี่เจ้าเนาะพี่น้องเนาะ แม่ค้ามีอยู่สามสี่เจ้าก็ แม่ใหญ่ก็ขายไข่ทรงเครื่องแม่ค่ะ แม่ใหญ่ขายไข่ทรงเครื่องกับลูกชิ้นย่างแม่ค่ะ แดดแล้วแม่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ใหญ่ก็สิพาลูกกลับไปขายต่ออยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามแม่ใหญ่นี่เด้อ แม่ใหญ่ยอมไทยบ้านๆเด้อ พามาเที่ยวมายาม มาเบิ่งว่าชีวิตไทยบ้านๆมันเป็นแนวใด ตอนนี้แม่ใหญ่ก็กำลังขายของอยู่หน้า ธ.ก.ส. ตอนนี้ก็กำลังเฮ็ดถนนใหม่เนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามเบิ่งชีวิตไทยอุตรดิตถ์บ้านๆนี่เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ ธ.ก.ส. ก็กำลัง คนก็กำลังวายแล้วค่ะ เริ่มดีขึ้นแล้ว ธ.ก.ส. คนกำลังวายแล้ว พอดีกับมีเจ๊ใหญ่เพิ่นพามาขายของ ชวนมาขายของอยู่นี่ แม่ค้าก็มีอยู่สามสี่เจ้า สามเจ้าค่ะมื้อนี้ สี่เจ้า ผลไม้ก็ไปแล้วเจ้าหนึ่ง ธ.ก.ส. คนก็เริ่มบ่ค่อยมีแล้วเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นไส้กรอก ไส้กรอกของคุณยายคนสวย ไส้กรอกของคุณยายขาประจำเจ้าเก่าของ ธ.ก.ส. ศรีสูบนะคะเนี่ย พี่น้องทางอุตรดิตถ์แวะมารับชมรับเองของคุณยายนี่เด้อค่ะเด้อ ยูทูบค่ะ หนูอัดยูทูบ หนูเป็นยูทูบอยู่ค่ะ นี่คุณยายค่ะ ประจำของอุตรดิตถ์นะคะ ขายไส้กรอกเจ้านี้ค่ะ ใครรู้จักคุณยายจะรู้ว่าไส้กรอกเจ้านี้อร่อยที่สุดเลยค่ะ ขายประจำที่สาขาศรีสูบนะคะคุณยายเนาะ ค่ะ ขายประจำที่นี่ แวะมาอุดหนุน แวะมาชิมได้นะคะ เพื่อนๆทางอุตรดิตถ์หรือว่าใครมาทำธุระผ่านสายหลักแพร่พิษโลกเนาะคุณยายเนาะ ค่ะ แวะเข้ามาชิมกับคุณยายด้วย อร่อยค่ะ รับประกันอร่อย คุณภาพแซ่บเวอร์ คุณยายมีหลากขายหลายอย่างค่ะ ฝากเพื่อนๆทางยูทูบ ถ้าเกิดแวะผ่านมาก็แวะมาเที่ยวมาชิมนะคะ ของแซ่บของอุตรดิตถ์มีอะไรบ้าง <laughs> ค่ะ นี่คุณยาย อันนี้คุณยายเพิ่นขายปิ้งไก่ คุณยายนั่งอยู่พุ้น คุณยายหนีแดด คุณยายหนีแดด <laughs> คุณยายหนีแดด ใกล้เบิดแล้วค่ะ ใกล้เบิดแล้ว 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 ใกล้แล้ว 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 อันนี้พี่อีกคนหนึ่งขายไอ้หยังก็ เนี่ยพี่น้อง ไอ้ขนมทางภาคเหนือนี่แหม นี่แหม บ้าบิ่น บ้าบิ่น ทางบ้านเฮาเอิ้นอีหยังพี่น้อง ฮะ บ้าบิ่นคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย มันเป็นขนมบ้าบิ่นไหมคะ ขนมประจำพื้นเมืองอุตรดิตถ์เนาะค่ะเนาะ มันเป็นบ้าบิ่น เขาเอิ้นว่าขนมบ้าบิ่นทางภาคเหนือเนาะค่ะเนาะ ลองแวะมาชิมเบิ่งนะคะ หน้า ธ.ก.ส. ศรีสูบเนาะค่ะเนาะ จังหวัดอุตรดิตถ์เนาะค่ะเนาะ แม่ใหญ่ก็พามายามอุตรดิตถ์เนาะค่ะ มื้อนี้แม่ใหญ่มาขายของขาย เพราะว่า ธ.ก.ส. เขามีธุรกรรมที่ว่าเงินเยียวยาเนาะค่ะเนาะ แม่ใหญ่มาขายลูกชิ้นขายหยังเนาะ แม่ใหญ่ก็กลับแล้วค่ะ เบิดแล้ว เหลือส่ำนี้ล่ะ สิไปขายหน้าบ้าน นี่ล่ะค่ะ นี่ก็ทางออกไปบ้านเฮา ทางนี้ก็ไปบ้านเฮา ทางนี้ก็เข้าในเมืองค่ะ ตรงไปนี่เข้าในเมืองปุ๊บ ตรงนี้ไปแพร่ค่ะ เส้นตรงนี้ไปแพร่ จังหวัดแพร่ ตรงไปทางนู้นพิษณุโลกค่ะ ทางนู้นพิษณุโลกค่ะ ฝากมาต้อนมายามนะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอติดตามชีวิตแม่ใหญ่ไทยบ้านๆนี่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็แม่ใหญ่บ่มีหยังมาต้อน คิดฮอดคิดถึงซื่อๆดอกค่ะ รักและคิดถึงนะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ